มาเอาหมาน้องดีไซน์ลงมา
เอา
เร็วๆน้องหมากินนมแม่อยู่
เอากลับบ้าน
เอากลับบ้านไม่ได้ พี่เกลลี่นี่นะคะทุกคนเกลลี่จะกลับบ้านแล้วนะคะวันนี้มาเล่นกับน้องดีไซน์ทั้งวันเลยนะคะมาเอาหมาน้องดีไซน์ลงมา
เอา
เร็วๆน้องหมากินนมแม่อยู่
เอากลับบ้าน
เอากลับบ้านไม่ได้
อืม
เร็วๆพี่เกลเร็วๆลูก
เอากลับบ้าน
กลับบ้านไม่ได้หมามันกินนมแม่มันอยู่
ไม่เอา
เร็วๆเร็วๆเร็วพ่อขึ้นรถแล้วเร็วดีไซน์มานั่งรอเนี่ยเร็ว เร็วๆลูก อ่าเอาลงมาเอามาลงคืนน้องเอามาคืนน้อง เอาให้น้องดีไซน์เลยให้แม่กุ้งเลยน้องแก้ว <laughs> มา ทุกคนดูนี่เกลลี่จะเอาหมากลับบ้าน
พี่เกลมาแล้ว
มาพ่อสตาร์ทรถแล้ว
พี่เกลจะเดินกลับบ้านเหรอ
ตอนนี้แม่กุ้งกำลังเจรจาอยู่นะคะ
ไม่ใช่ นี่ไง
อ้าวแย่งหมากันแล้ว
แย่งหมาแล้วทุกคน
ระวังน้องตกนะ
พี่เกลเร็วๆ
นี่นะทุกคนพี่เกลอยากได้หมาแล้วทุกคนพี่เกลจะกลับบ้านแล้ว
ดีไซน์ให้พี่เกลไหมคะ ดีไซน์ให้พี่เกลได้ไหม
ยิ้มดิสายยิ้ม
เอาไปทำไมตรงเจ้าที่ เอามา
ดีไซน์ไม่ให้หมาเจ้าที่แทน ยังมันยังไม่หย่านมค่ะพี่เกลต้องรออีกสักเดือนหนึ่งน้องยังไม่หย่านม น้องเพิ่งได้ยี่สิบวันอยู่เลย รออีกหนึ่งเดือนก่อนให้
ไป
สองผ่านไป
น้องหย่านมก่อน
เร็วเดี๋ยวยานมแล้วมามารับมารับ
ไม่เอา
เร็วๆ
ถามพ่อหรือยังพ่อจะตัวไหน
อ้าแกตัวนี้
คือสั่งแล้วตัวนี้นะ
ดีไซน์ให้ไหมคะ
พ่อไม่ได้เลือกเลย
ให้แต่ว่า
มาเร็วลูกเร็วน้องง่วงนอนแล้วเร็วตอนนี้ธันวานะคะนั่งตอนนี้แล้ว
จ่าย
พี่เกลดีไซน์บอกว่า
นี่นะคะธันวานั่งรอแล้วธันวาจะกลับบ้านไปนอนแล้วใช่ไหมครับโอเคครับกลับบ้านไปนอนเนาะ เอ้า กลับบ้านไหม
เกลน้องหลับตา
เอ้า
นี่ดูสิอีกสี่ตัวที่เหลือนอนอยู่ตรงนี
เยอะมาก้เลยทุกคน
นี่เพราะนอนในกรงเขาร้อนนะเอาออกมานอนยิง
มีทั้งหมดห้าตัวนะคะ ลาแล้ววันนี้
จะเย็นนะทุกคน
ฉันมาลา
บ๊ายบายน้องก่อนเดี๋ยวรอหย่านมค่อยมาเอานะคะ
บ๊ายบายก่อน
พี่เกลชอบตัวนี้เหรอคะ
ฝากฉลามกับไว้กับแม่กุ้งก่อนเดี๋ยวมาเอาฉลาม
เดี๋ยวมาฉลามใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวแม่กุ้งจะเลี้ยงฉลามให้อ้วนตุ๊บเลย <laughs> รอน้องหย่านมก่อนเนาะบ๊ายบาย
โอเคเสร็จแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายน้องก่อนโหหน้าบึ้งหน้าบูดแล้วอยากได้หมา บ๊ายบาย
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 บ๊ายบายพี่เกียวบ๊ายบาย
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราไปบ้านน้องดีไซน์มาเกลลี่ก็กลับมาถึงบ้านแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
อยากได้อะไรคะ
เราได้หมา
อยากได้หมาเหรอโอ้โหงอนเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงว่าน้องเกลลี่จะได้เลี้ยงหมาหรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีอะไรลูก
เรามีมิมี่อยู่แล
ใช่เรามีมิมี่อยู่แล้วหนึ่งตัวนะคะนี่นะคะทุกคนหน้าบ้านนะคะก็คือมิมี่นั่นเองนะมิมี่นั่งอยู่หน้าบ้านนะคะทุกคนแล้วเกลลี่ก็อยากได้หมาน้องดีไซน์หนึ่งตัวใช่ไหมคะชื่อว่าน้องฉลามนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้องเกลลี่จะได้เลี้ยงหรือเปล่านะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
้ว ใช่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย